นกเงือกฮอร์นบิลเป็นสัตว์โบราณถือกำเนิดมาเมื่อประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปีและประเทศไทยเองก็มีแหล่งที่สำคัญของนกเงือกไทยมากถึง สิบสาม ชนิด วันรักนกเงือกตรงกับวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ของทุกปีก่อนวันวาเลนไทน์เพียงแค่วันเดียวเท่านั้น ด้วยพฤติกรรมการครองรักและผสมพันธุ์กับคู่เดิม จนกว่าคู่ของมันทำหน้าที่ได้ไม่ถูกใจแล้วจึงค่อยหาคู่ใหม่ พวกเราจึงยกย่องนกเงือกให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก ในประเทศไทยมีนกเงือกอยู่ด้วยกัน สิบสาม ชนิดทั้ง สิบสาม ชนิดมีอะไรบ้างก่อนที่พวกเราจะเห็นแค่ภาพถ่ายของมัน ชวนไปทำความรู้จักกันในเรื่องราวต่อไปนี้ นกเงือกคอแดงชื่อภาษาอังกฤษ Rufous Necked Hornbill ชื่อวิทยาศาสตร์ Aceros nipalensis ขนาด หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ตัวผู้ หัวคออกสีสนิมเหล็กใต้ท้องมีสีน้ำตาลเข้ม ตัวเมีย หัวคอสีดำ ถิ่นอาศัย ป่าดิบเขาที่ระดับความสูง แปดร้อยถึงสองพัน เมตร สถานภาพ ใกล้สูญพันธุ์ นกเงือกปากดำหรือกาเขาชื่อภาษาอังกฤษ Bushy Crested Hornbill ชื่อวิทยาศาสตร์ Anorrhinus galeritus ขนาด แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร ตัวผู้ ปากและโหนกสีดำ ตัวเมีย ปากและโหนกสีเหลืองแซมดำ ถิ่นอาศัย ป่าดิบชื้นทางภาคใต้ สถานภาพ ใกล้ถูกคุกคาม นกเงือกสีน้ำตาลชื่อภาษาอังกฤษ Brown Hornbill ชื่อวิทยาศาสตร์ Ptilolaemus tiggenii ขนาด เจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ตัวผู้ ขนคอและอกสีน้ำตาลแดงปากสีน้ำตาล ตัวเมีย สีน้ำตาลดำปากสีดำ ถิ่นอาศัย ป่าดงดิบป่าผลัดใบและป่าเต็งรัง สถานภาพ มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ ความพิเศษของนกเงือกสีน้ำตาลคือเป็นนกเงือกที่มีคู่ช่วยเลี้ยง กล่าวคือลูกนกตัวผู้รุ่นแรกของครอบครัวหรือนกเงือกสีน้ำตาลตัวผู้ที่ยังไม่มีคู่ผสมพันธุ์ จะคอยช่วยเหลือพ่อนกหาอาหารเลี้ยงดูแม่และลูก กระทั่งย่างเข้าฤดูฝนลูกนกเงือกเติบโตพอที่จะโผบินออกสู่โลกภายนอกพร้อมครอบครัว และเรียนรู้การเป็นนกเงือกหาอาหารต่อไป นกเงือกสีน้ำตาลคอขาวชื่อภาษาอังกฤษ White-throated Brown Hornbill ชื่อวิทยาศาสตร์ Ptilolaemus austeni ขนาด เจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ตัวผู้ ขนคอและอกสีขาว ตัวเมีย สีน้ำตาลดำ ถิ่นอาศัย ป่าดงดิบที่ระดับความสูงมากกว่า เจ็ดร้อย เมตร สถานภาพ มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ นกเงือกสีน้ำตาลคอขาวมีความคล้ายกับนกเงือกสีน้ำตาลแต่ต่างกันที่ถิ่นอาศัยนกเงือกสีน้ำตาลจะอาศัยอยู่ในผืนป่าตะวันตกแต่นกเงือกตัวนี้จะอาศัยอยู่ในผืนป่าตะวันออกนั่นเองค่ะ นกเงือกดำชื่อภาษาอังกฤษ Black Hornbill ชื่อวิทยาศาสตร์ Anthracoceros malayanus ขนาด เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ เซนติเมตร ตัวผู้ ปากและโหนกสีงาช้างหนังรอบตาสีดำ ตัวเมีย ปากและโหนกสีดำหนังรอบตาสีชมพู ถิ่นอาศัย ป่าที่ราบต่ำและป่าพรุทางภาคใต้ สถานภาพ ใกล้จะสูญพันธุ์อย่างยิ่ง พวกมันมักอาศัยบริเวณป่าที่ราบต่ำ ซึ่งป่าพื้นที่ราบต่ำนี้เองเป็นพื้นที่ที่ถูกบุกรุกแผ่วถางง่าย ทำให้นกเงือกดำลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว และตกอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง นกเงือกหัวหงอกชื่อภาษาอังกฤษ White Crowned Hornbill ชื่อวิทยาศาสตร์ เบเรนิกอนิสโคเมตัส ขนาด เก้าสิบ เซนติเมตร ตัวผู้ ขนใต้คอถึงลำตัวสีขาวขนบริเวณก้นสีดำ ตัวเมีย ขนบนหัวมีสีขาวขนใต้คอถึงลำตัวสีดำ ถิ่นอาศัย ป่าดิบชื้น สถานภาพ มีแนวโน้มสูญพันธุ์ พวกเขามักอาศัยรวมกันเป็นฝูงขนาดเล็กราว สี่ถึงเจ็ด ตัวบินด้วยความเงียบหากเขาร้องเราจะได้ยินเสียง อู้อูภายในป่าดิบชื้นลักษณะที่เหมือนผู้เฒ่าทรงภูมิทำให้เป็นที่ชื่นชอบของคนจำนวนหนึ่ง นกแก๊กชื่อภาษาอังกฤษ Oriental Pied Hornbill ชื่อวิทยาศาสตร์ Anthracoceros albirostris ขนาด เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ตัวผู้ ปากและโหนกสีงาช้างหน้าและโหนกมีสีดำ ตัวเมีย ปากและโหนกมีสีดำแต้ม ถิ่นอาศัย ป่าดงดิบและป่าผลัดใบ สถานภาพ ใกล้ถูกคุมคาม พบพวกเขาได้ทุกภาคยกเว้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน พวกมันสามารถปรับตัวได้ดีทำให้มีประชากรมากที่สุด พวกมันชอบโหวกเหวกโวยวายจึงเป็นที่มาของชื่อมันมักจะร้อง แก๊กแก๊กแก๊ก เสียงดังลั่นก่อนที่เราจะเห็นตัวเสียอีก นกเงือกกรามช้างปักเรียกชื่อภาษาอังกฤษ Plain Plumaged Hornbill ชื่อวิทยาศาสตร์ Rhyticeros subrufficollis ขนาด เก้าสิบ เซนติเมตร ตัวผู้ หน้าและคอสีขาวกระหม่อมถึงท้ายทอยสีน้ำตาลเข้มถุงใต้คอสีเหลือง ไม่มีขีดสีดำ ตัวเมีย หัวคอสีดำถุงใต้คอสีฟ้าไม่มีขีดสีดำ ถิ่นอาศัย ป่าดงดิบและป่าผสมผลัดใบ สถานภาพ ใกล้สูญพันธุ์ และโหนกมีสีดำแต้ม ถิ่นอาศัย ป่าดงดิบและป่าผลัดใบ สถานภาพ ใกล้ถูกคุมคาม พวกเขาเป็นนกที่บินเก่งและบินได้ระยะทางไกลๆมีถิ่นอาศัยอยู่ผืนป่าตะวันตกช่วงนี้เป็นระยะปิดรังเพื่อฝักไข่และเลี้ยงดูลูกพอดิบพอดี และพอปลายเดือนพฤษภาคมจะเริ่มอพยพลงใต้รวมกลุ่มกันที่อุทยานบางลางและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา นกเงือกกรามช้างชื่ออังกฤษ Red-headed Hornbill ชื่อวิทยาศาสตร์ Rhyticeros undulatus ขนาด หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร ตัวผู้ หน้าและคอสีขาวกระหม่อมถึงท้ายทอยสีน้ำตาลเข้มถุงใต้คอสีเหลืองมีขีดสีดำ ตัวเมีย หัวคอสีดำถุงใต้คอสีฟ้ามีขีดสีดำ ถิ่นอาศัย ป่าดงดิบ สถานภาพ ใกล้ถูกคุกคาม พวกเขาจะทำรังงอวางไข่ในโพรงรังที่เป็นไม้ยืนต้นลักษณะขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่ในป่าที่ต้องมีความอุดมสมบูรณ์ นั่นคือความเปราะบางของเหล่านกเงือกซึ่งหมายถึงหากป่าถูกบุกรุกทำลาย พวกเขาก็จะไม่มีที่อยู่และต้องลาจากไปในที่สุด นกเงือกปากย่นชื่อภาษาอังกฤษ Ringed Hornbill ชื่อวิทยาศาสตร์ Rhyticeros corrugatus ขนาด เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบ เซนติเมตร ตัวผู้ ส่วนหน้าและคอสีขาวโหนกสีแดงถุงใต้คอสีขาวแกมน้ำเงิน ตัวเมีย หัวคอสีดำถุงใต้คอสีฟ้ามีขีดสีดำ ถิ่นอาศัย ป่าที่ราบต่ำทางภาคใต้ สถานภาพ ใกล้จะสูญพันธุ์อย่างยิ่ง พวกนกเงือกจะกินผลไม้เป็นอาหารพฤติกรรมการกินก็คือจะกลืนผลไม้ทั้งเมล็ดลงไป คงนึกภาพตอนถ่ายมูลออกใช่ไหมคะ พวกเขาก็จะถ่ายมูลออกมาทั้งเมล็ดที่มีสภาพสมบูรณ์ ดังนั้นตลอดระยะทางการบินพวกเขามันก็จะถ่ายมูลไปเรื่อยตามประสานก เมล็ดพันธุ์ที่นกเงือกกินเมื่อหล่นสู่ผืนดินที่เหมาะสม ก็จะทำให้เมล็ดนั้นงอกกลายเป็นกล้าไม้ เจริญโตและอยู่รวมกันเป็นผืนป่าคงไม่ใช่การเกินเลยที่ฉันจะบอกว่า อนุรักษ์นกเงือกเท่ากับปลูกป่า นกกกชื่อภาษาอังกฤษ Great Hornbill ชื่อวิทยาศาสตร์ Buceros bicornis ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ตัวผู้ มีม่านตาสีแดงและโหนกมีสีดำทางด้านหน้าและด้านหลัง ตัวเมีย ม่านตาสีขาวไม่มีสีดำบริเวณโหนก ถิ่นอาศัย ป่าดงดิบและป่าผสมผลัดใบ สถานภาพ ใกล้ถูกคุกคาม ข้อจำกัดหลายอย่างทำให้พวกมันเพิ่มประชากรได้น้อย หากป่าไม่อุดมสมบูรณ์และนกเงือกยังตกเป็นเป้าหมายขององค์การล่าอยู่ ก็คงไม่แคล้วที่จะต้องสูญพันธุ์ไป นกเงือกหัวแรดชื่อภาษาอังกฤษ Rhinoceros Hornbill ชื่อวิทยาศาสตร์ Buceros rhinoceros ขนาด หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร ตัวผู้ ม่านตาสีแดงขอบโหนกด้านล่างมีเส้นสีดำตลอดแนวปากและโหนกสีดำ ตัวเมีย ม่านตาสีขาวขอบโหนกด้านล่างมีเส้นสีดำตลอดแนวปากและโหนกไม่มีสีดำ ถิ่นอาศัย ป่าดิบชื้นทางภาคใต้ สถานภาพ ใกล้สูญพันธุ์ นกชนหินชื่อภาษาอังกฤษ Helmeted Hornbill ชื่อวิทยาศาสตร์ Rhinoplax vigil ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร รวมหางยาวพิเศษ ห้าสิบ เซนติเมตร ตัวผู้ หนังเปลือยบริเวณสีคอแดงคล้ำ ตัวเมีย หนังบริเวณคอสีฟ้า ถิ่นอาศัย ป่าดงดิบ สถานภาพ ใกล้จะสูญพันธุ์อย่างยิ่ง